เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy
วัฒนธรรมในการนำเสนอธุรกิจนำการเสนอสินค้านะในธุรกิจนี้มันก็มีสินค้าเมื่อกี้นะครับเหมือนที่พี่เหน่งได้แบ่งปันหรือหลายๆคนแบ่งปันแหละเราควรนำเสนออย่างไรเราต้องขายหรือแนะนำอย่างมืออาชีพและการที่เราจะขายหรือแนะนำผลิตภัณฑ์ได้อย่างมืออาชีพเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกท่านโชคดีมากที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจ The Star Richy ครับเพราะอะไรครับเพราะทุก Morning Call เราจะมี Product ที่มาให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ข้อมูลที่ทำให้ท่านสามารถนำไปเสนอผู้บริโภคนำไปเสนอนักธุรกิจอย่างมืออาชีพ มันเราไม่ได้บอกว่าเอาเอาตรงนู้นมาเอาตรงนี้มาแล้วก็ไปคุยกับเขาบางครั้งเราอาจจะขาดซึ่งมืออาชีพเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ถ้าท่านอยากเป็นคนหนึ่งที่นำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์อย่างมืออาชีพท่านต้องเข้ามาอยู่ทุกรอบประชุมครับมีคนเคยถามผมครับว่ารอบประชุมรอบไหนดีที่สุดครับรอบประชุมที่ดีที่สุดคือรอบประชุมที่เราไม่ได้อยู่ในรอบประชุมครับ
ใช่ค่ะ
นึกออกไหมครับ <laughs> รอบไหนที่เราไม่ได้เข้านั่นคือรอบที่ดีที่สุดเลยใช่ไหมครับพี่มาดามแกม เพราะเราจะไม่รู้เลยว่ารอบนั้นเขามีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเราอย่าขาดแม้กระทั่งรอบประชุมแม้รอบเดียวเลยนะ
ใช่ค่ะ
ผมเนี่ยบางรอบไหนที่ผมไม่ได้เข้ารอบประชุมนะผมจะรีบโทรถามเลยพี่วันนี้บรรยากาศมันเป็นยังไงมั่งพอดีผมติดธุระผมไม่ได้เข้าจริงๆ ผมจะต้องรีบถามคนที่เข้าทันทีเลย เพราะอะไรครับเพราะผมรู้สึกว่าทุกรอบประชุมสำคัญที่สุดเลยนะครับและท่านอยากวันนี้ผมบอกเอ้ยผมเนี่ยได้ข้อมูลเรื่องของคอลลาเจนเพิ่มขึ้นเลยเมื่อกี้เห็นไหมเพราะเราอยู่ในรอบประชุมนะครับที่สำคัญครับ เริ่มจากแต่การที่เราจะขายอย่างมืออาชีพ มันต้องเริ่มต้นจากตัวเรา วันนี้ท่านจะเอาข้อมูลทั้งหมดที่วิทยากรเคยแบ่งปันเรื่องของสินค้าและเอาไปนำเสนอมันไม่เท่ากับว่าเราได้ใช้เองครับเพื่อเกิดมาจาก inner ความรู้สึกของเราผมเนี่ยเป็นคนที่ไปแบ่งปันคอร์สของท่านอาจารย์ณัฐวัฒน์นะโปรสตาร์เซตเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยแบ่งปันได้ได้ขั้นเทพอะเอางี้ดีกว่าครับเพราะอะไรครับเพราะผมเป็นผลลัพธ์ของสินค้าแต่ถ้าวันนี้เรายังไม่เป็นผลลัพธ์ของสินค้านะ ถึงสินค้ามันจะดีคอร์สจะดี product จะดี ท่านก็ไม่กล้าพูดด้วย inner ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงไหมครับนักธุรกิจทุกท่าน นะครับแต่ถ้าเราเป็นผลลัพธ์ของสินค้าครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ผมเนี่ยเป็นคนที่ต้องขอขออนุญาตอย่างนี้นะผมเนี่ยเรียนรามคำแหงเนี่ยจบเจ็ดปีครึ่งนะ นะเขาไปเรียนแปดปีผมจบเจ็ดปีครึ่งนะทุกท่านแสดงว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เก่งและไม่ได้มีความรู้ไม่ได้จำเก่งนึกออกไหมครับ ไอ้เรื่อง ingredient อะไรต่างๆส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนที่จำไม่เก่งเลย แต่เวลาผมไปแบ่งปัน product สินค้าเนี่ยหลายคนเฮ้ยทำไมผมแบ่งปันสินค้าได้เก่งจังผมใช้ inner ล้วนๆเลยนักธุรกิจทุกท่าน เพราะเราใช้แล้วมันเกิด inner ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านจะแนะนำสินค้าอย่างมืออาชีพได้เราต้องใช้สินค้าเอง นะครับเราถึงจะแนะนำได้ เพราะต้องรีบใช้สินค้าทุกหมวดหมู่ครับสองเข้า morning call ตอนเช้าเพื่อมีความรู้หรือถ้าเข้าไม่ทันเข้าไปฟังใน YouTube ผมเนี่ยเวลามีคนถามเรื่องของ product บางตัวที่ผมไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจะรีบเข้าไปดูข้อมูลใน อ่าช่อง YouTube ทันทีเลย นะครับเพื่อทำความรู้ก่อนนะครับแล้วที่สำคัญครับความว่ามืออาชีพไม่ใช่ขายเราไม่ใช่เซลแมนที่ขายแค่ขายนักธุรกิจทุกท่านครับเราไม่ใช่ขายและจบเราไม่ใช่ขายและจบเราต้องติดตามด้วยครับให้เขาเป็นผลลัพธ์ของสินค้าด้วย นะครับก็ต้องติดตามด้วยนะครับนักธุรกิจทุกท่านนะครับและที่สำคัญครับ ไม่นะครับไม่ พิมพ์ผิดนะครับไม่อวดสรรพคุณเกินจริงครับ เราถึงเรารู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราขั้นเทพมากนึกออกไหมหมอยังไม่กล้าการันตีเลยว่ารักษาคุณแล้วจะหายใช่ไหมครับต้องขออนุญาตอย่างนี้ดีกว่าครับวันนี้มีพี่หมอหลายๆท่านอยู่นะหมอยังไม่กล้าการันตีเลยแต่หมอจะบอกเสมอนะผมเนี่ยเป็นคนป่วยนะมาเคยมาเป็นป่วยมาก่อนหมอบอกว่า ถ้าไม่ดีขึ้นเดี๋ยวกลับมาหาหมออีกรอบหนึ่งทั้งทั้งที่รู้ว่าโอเคการรักษามันจริงไหมครับพี่มานาแกมเคยได้ยินคำนี้ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ <laughs> ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยเป็นใครนะครับเราเป็นคนปุถุชนธรรมดานึกออกไหมเราจะบอกว่ากินของเราหายแน่นอนหายขาดนู่นนี่นั่นแต่เราแค่บอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันเข้าไปช่วยเสริมสร้างอะไรนะครับเขาบอกว่าคนทุกคนพฤติกรรมไม่เหมือนกันนะครับนักธุรกิจทุกท่าน นะครับผลิตภัณฑ์เหมือนกันแต่การใช้ของผู้บริโภคไม่เหมือนกันบางคนมีวินัยบางคนไม่มีวินัยเพราะฉะนั้นเวลาเราแนะนำผลิตภัณฑ์ครับเราไม่ต้องอวดอวดสรรพคุณเกินจริงนึกออกไหมครับ แต่เรายื่นเงื่อนไขครับผมเนี่ยเวลาไปแนะนำผลิตภัณฑ์นะ ผมไม่อวดสรรพคุณเกินจริงแต่ผมยกตัวอย่างเคสที่ใช้แล้วเห็นผลผมก็บอกว่าถ้าพี่ใช้แบบนี้พี่ก็จะเห็นผลแบบนี้ แต่ผมไม่เคยการันตีว่าหายครับและที่สำคัญรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยเคยทำธุรกิจเก่ามานะครับและเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพเลยเป็นอาหารเสริมที่เกี่ยวสุขภาพโดยตรงเลยรักษาโรคเลยนู่นนี่นั่นทีมงานเก่าผมเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าถ้าถามข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กับผมเนี่ยไม่ได้อะไรเขาจะถามว่าโรคนี้กินได้ไหมโรคนี้กินได้ไหมโรคนี้กินได้ไหมและผมไม่ใช่หมอนึกออกไหมพี่มาดามแกมครับทุกท่านครับ ผมก็เลยตอบอยู่เรื่องเดียวครับจนไม่มีใครกล้าถามผมอีกต่อไปครับ ผมก็ตอบว่ากินดีกว่าไม่กินนะผมตอบได้แค่นั้นแหละครับพี่มาดามแกมครับทุกท่าน จริงไหมครับเราไม่สามารถไปการันตีเขาได้ว่าเขากินแล้วหายแน่นอนหายแน่นอน คำพูดของเราที่บอกว่าหายแน่นอนและเขากินแล้วเขาไม่หายล่ะเกิดอะไรขึ้นครับ อย่างที่ท่านประธานบอกครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครับไม่ได้ผลิตมาเป็นเพื่อยารักษาโรคนึกออกไหมครับเป็นตัวที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพดูแลสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น ขายอย่างมืออาชีพใช้เองมีความรู้ติดตามได้ไม่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงเก็ตไหมครับนักธุรกิจทุกท่านนี่คือวัฒนธรรมที่ดีและถ้าวันนี้เราส่งต่อวัฒนธรรมแบบนี้ในการนำธุรกิจนำผลิตภัณฑ์ไปบอกต่อผู้บริโภคหรือไปบอกต่อนักธุรกิจผมเชื่อเลยครับว่ามีแต่คนพูดดีๆถึง The Star Richy ก็อานิสงส์ถึงนักธุรกิจทุกท่านครับแต่ถ้าวันนี้เป็นโอ้ยคนนี้บอกว่าไหนบอกว่าหายกินแล้วไม่หายคนนี้ก็บอกว่าหายกินได้โอ้โหปากต่อปากครับปัจจุบันครับเมื่อก่อนปากต่อปากครับปัจจุบันโซเชียลต่อโซเชียลนึกออกไหมครับเข้าไปดูในอะไรนะอ่าเว็บพันทิปเนี่ยมาพรึบอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ดีนะครับนักธุรกิจทุกท่านครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามามีวัฒนธรรมในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับเห็นตัวแดงๆไหมครับตัวเหลืองๆคือวัฒนธรรมตัวแดงๆคือกฎกฎคือห้ามทำโดยเด็ดขาดครับนักธุรกิจทุกท่านครับห้ามทำโดยเด็ดขาดครับ ห้ามขายสินค้าหรือไม่ขายต่ำกว่าราคาสมาชิกโดยเด็ดขาดครับ หรือพูดง่ายๆไม่ควรไปขายคนที่ไม่ได้เป็นนักธุรกิจ ในราคาสมาชิกด้วยซ้ำไปนึกออกไหมครับทุกท่าน เพราะวันนี้ครับธุรกิจ The Star Richy เนี่ยคุณจะเข้ามาเป็นผู้บริโภคหรือคุณจะเข้ามาเป็นนักธุรกิจไม่มีใครเสียค่าสมัครจริงไหมครับ ท่านสามารถเข้ามาเป็นผู้บริโภคสมัครเพื่อเป็นผู้บริโภคก็ได้เราจำเป็นต้องไปขายราคาสมาชิกให้กับคนที่ยังไม่เป็นนักธุรกิจได้ไหมผมบอกไม่จำเป็นเลยผมก็แค่บอกว่าพี่ ถ้าพี่ไม่อ่าผมเนี่ยผมจะใช้คำนี้ครับ ถ้าพี่ไม่ทำบัตรส่วนลดพี่ต้องซื้อราคาเต็มนะครับผมใช้คำว่าบัตรส่วนลดครับนักธุรกิจทุกท่านพี่มาดามแกมผมใช้คำว่าบัตรส่วนลดครับ แล้วบัตรส่วนลดของพี่ครับพี่มาดามแกมครับ อ่านิดเดียวเอง ไม่เสียค่าทำบัตรส่วนลด อ่านะครับขอขออนุญาตแบ่งปันอย่างนี้นิดนึงนะครับ ผมเนี่ย ขนาดเสียค่าบัตรส่วนลดผมยังทำเลยนะ เมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมพาลูกชายไปดูหนังที่โรงหนังและผมไม่ได้ทำบัตรอะไรเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้าทำบัตรอ่าเขาเรียกว่า เอ็ม เจน นะครับคือให้เด็กนะครับ จะได้ลดหนึ่งร้อยบาทนึกออกไหมครับ <laughs> จริงๆก็ไม่ได้อยากทำอ่ะนะนะพี่มาดามแกมแต่เขาบอกว่าอ่าแล้วผมก็ถามว่าทำเท่าไหร่ทำยี่สิบบาทเอายี่สิบบาทก็ยอมจ่ายยี่สิบบาทลดแปดไปไปแปดสิบบาทนึกออกไหมครับนักธุรกิจทุกท่าน เช่นเดียวกันครับเวลาเราไปแนะนำผลิตภัณฑ์ครับ พี่ไม่สมัครแต่พี่ขอซื้อราคาสมาชิกได้ไหมผมเนี่ยเป็นคนที่ยืนการมากไม่ขายครับ เก็ตไหมนักธุรกิจทุกท่าน เพราะบัตรส่วนลดของเรามันไม่ได้เสียเงินน่ะแค่คุณทำบัตรส่วนลดยังทำไม่ได้ก็ไม่ขายไม่ขายก็ไม่ซื้อ <laughs> แค่นั้นแหละของผมนี่ผมเป็นคนที่ชัดเจนมากครับพี่นานามแกมทุกท่าน <laughs> เนี่ยจริงๆผมรู้สึกว่าเฮ้ยของของเรามีคุณค่าแล้วเราจะไปลดทำไมนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านอยากสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่เครือข่ายผู้บริโภคเหมือนที่ท่านอาจารย์ณัฐวัฒน์พูดสม่ำเสมอครับถักทอเครือข่ายผู้บริโภคครับถ้าท่านอยากถักทอเครือข่ายผู้บริโภคท่านก็ให้เขาทำบัตรส่วนลดไปเยอะๆเดี๋ยวผู้บริโภคก็ซื้อซ้ำเองและหลังจากนั้นเขาซื้อเองไม่ผ่านเราครับเห็นไหมครับไม่ขายต่ำกว่าราคาสมาชิกนึกออกไหมครับง่ายๆนะครับ ถ้าขายมีกำไรไม่ว่าครับไม่ขายตัดราคานะครับนี่คือวัฒนธรรมในการนำเสนอสินค้าจะทำให้ธุรกิจของเราครับสวยงามแน่นอนครับนักธุรกิจทุกท่านครับชัดเจนนะครับสำหรับข้อนี้
เพื่อคุณเพื่อชีวิตที่มีระดับ The Star Richy